อันนี้นะครับมาดูการทดสอบ เทคโนโลยี MR นะครับ ก็คือผ่านเครื่อง HoloLens ซึ่งในตัวของ HoloLens นะฮะสามารถ tracking มือได้เลยนะฮะ เพราะงั้นการ selection หรือว่าการ touch screen ก็เราก็สามารถ touch screen ไว้ กับอากาศได้เลยนะฮะ ผ่านเครื่อง HoloLens โดยไม่ใช้อุปกรณ์ เพิ่มนะครับ อันนี้เราก็พัฒนาแบบเร่งด่วนนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ ตามขอบเขตของเครื่องเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่นำมาใช้กับ การปลูกข้าวแต่ละประเภทนะฮะ ทีมงาน Infinity Dev ก็ พัฒนาได้ อย่างลงตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ยังไงก็ฝากผลงานและก็รอติดตาม คอนเทนต์อื่นๆต่อไปนะครับ